หลังจากมูนได้รู้ว่าแม่ดลูเซียพยายามเขียนชื่อใหม่ในคำสัญญา เพื่อควบคุมวิญญาณของเอริกและครอบครองพลังของความรักนิรันดร์ เธอจึงออกเดินทางตามหาชื่อของเอรินที่หายไป ก่อนที่มันจะถูกเขียนซ้ำแล้วทุกอย่างจะสายเกินไป ณ ห้องใต้ดินของห้องสมุดดวงดาว มูนกลับมาที่ห้องสมุดดวงดาว พร้อมแก๊งสัตว์คู่ใจ เธอเดินลงสู่ชั้นใต้ดินที่เรียกว่าชั้นหนังสือไร้ชื่อ ที่นั่นจะเก็บหนังสือเวทมนต์ที่ยังไม่สมบูรณ์รวมถึงบันทึกวิญญาณ มินนี่บินวนแล้วพูดเลียนเสียงลูเซียเบา ฮ่าฮ่า ชื่อเป็นสิ่งสุดท้ายที่คนลืม และเป็นสิ่งแรกที่คำสัญญาใช้ควบคุม มูนเปิดแว่นตาส่องดูหนังสือทุกเล่มจนกระทั่งพบเล่มหนึ่งที่เปล่งแสงจาง ฮ่าฮ่า ปกสีฟ้าหม่นมีชื่อว่าบันทึกของน้ำตาสุดท้าย เมื่อเปิดหน้าแรกเธอเห็นข้อความเขียนด้วยหมึกซีดๆว่า วันที่ฉันกลั้นน้ำตาไม่ไหวฉันเอาชื่อของตัวเองซ่อนไว้ในคำขอ หากใครต้องการปลดปล่อยฉันจงไปยังบ่อน้ำสุดท้ายที่ฉันเคยร้องไห้ ที่บ่อน้ำร้างในป่าหลังหมู่บ้าน มูลกับพวกเดินทางไปยังบ่อน้ำร้างในป่าหลังหมู่บ้าน ที่นั่นมีหินเรียงกันเป็นวงกลมและน้ำในบ่อใสราวกระจก เธอใช้แว่นตาส่องและเห็นภาพเอรินนั่งร้องไห้อยู่ตรงนี้ เธอร้องเบาๆว่า ถ้าเขากลับมาฉันกลัวว่าจะไม่มีทางปล่อยเขาไปได้อีก จากนั้นเธอก็หยดน้ำตาลงไปในบ่อพร้อมพึมพำขอให้ชื่อของฉันลอยไปกับความรักเพื่อปกป้องเขา มูลเข้าใจแล้ว เอรินได้ซ่อนชื่อของตัวเองไว้ในน้ำตาและผูกมันไว้กับบ่อน้ำนี้ บัตเตอร์พูดช้าๆ เพื่อให้ใครก็ตามไม่สามารถใช้ชื่อนั้นควบคุมเธอได้อีก มูลจึงหยิบแว่นขยายวิเศษมาส่องที่ผิวน้ำและทันใดนั้น เธอเห็นอักษรเรืองแสงค่อยๆลอยขึ้นมาจากน้ำเป็นชื่อเขียนด้วยลายมือสวยงามว่า อิลาเรนวิเร โรโมหอนสั้น ฮ่าฮ่า เจอแล้วนี่แหละชื่อจริงของเอริน ทันใดนั้นเอง พื้นดินสั่นสะเทือนและเงาดำพุ่งออกจากบ่อกลายเป็นลูเซียที่หัวเราะอย่างบ้าคลั่ง เด็กน้อยคิดจริงๆหรือว่าฉันจะปล่อยให้เธอหาเจอได้ง่ายๆ เธอชี้ไม้เท้าไปที่น้ำพร้อมสะกดคำอย่างรวดเร็ว E L A R I N E จงเป็นของข้า แต่มูตะโกนกลับทันที ไม่ เธอไม่สามารถเป็นเจ้าของชื่อที่เกิดจากความรักด้วยความโลภได้ เธอใช้แว่นตาวิเศษฉายชื่อที่แท้จริงขึ้นสู่ท้องฟ้า ชื่ออิลาเรนวิเรลกลายเป็นแสงสีทอง และบ่อน้ำก็ระเบิดออกเป็นละอองดาวสลายเวทของลูเซียทันที จุดเปลี่ยน ชื่อของเอรินได้รับการเปิดเผยด้วยความรักแท้ ทำให้ลูเซียไม่สามารถใช้เวทสะกดชื่อเธอได้อีก และที่สำคัญวิญญาณของเอรินเริ่มปรากฏขึ้นอย่างชัดเจนในแสงจันทร์ เธอยิ้มให้มูล ขอบใจนะเด็กน้อยที่ช่วยให้ฉันจำได้ว่าฉันเป็นใคร แต่ก่อนที่เธอจะพูดจบ เสียงท้องฟ้าก็ฉีกออกเป็นแสงสีม่วงเข้ม ลูเซียได้ส่งชื่อปลอมเข้าไปในหนังสือสัญญาแล้ว และเธอกำลังจะใช้มันบงการเอริกให้กลายเป็นปีศาจนิรันดร์ มูลกำหมัดแน่น เหลืออีกแค่ชื่อเดียว ถ้าฉันหยุดลูเซียก่อนเธอเขียนชื่อเอริกได้ คำสัญญาจะเป็นอิสระและความรักของทั้งสองคนจะได้พักผ่อนเสียที